สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TNK28 Channel นะครับ ครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Last Island of Survivor นะครับครับจาก part ที่แล้วนะครับก็คือบ้านเราแตกนะครับ อันนี้ก็มาลงเซิร์ฟใหม่นะครับ แต่ก็เป็นโซนเกาหลีนะครับ อันนี้น้องก็มาลงกันก่อนนะครับ อันนี้น้องๆใน clan ก็มาสร้างกันก่อนแล้ว คือผมก็ติดธุระครับ ก็เลยว่ามาลงช้าหน่อยครับ อันนี้ก็กำลังถามพิกัดเขาอยู่นะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะฮะ ตอนนี้ใน clan ก็มีน้องกล้อง on อยู่นะครับ น่าจะกำลังฟาร์มอยู่ครับ อันนี้ก็ดึกแล้วนะครับ คือแบบน้องกล้องนี่ฟาร์มหนักมากครับ คือแบบฟาร์มทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ คือเข้ามานี่คือเจอตลอดเลย โอเค เดี๋ยวเราวิ่งไปบ้านก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็วิ่งมาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็คือแบบมาไกลมากเลยนะฮะ อันนี้น้องก็มาสร้างใกล้ๆกับ trade zone นะครับ ข้างล่างทาง trade zone เลย โอเค ไม่รู้ว่าใครมาตายตรงนี้นะฮะ อันนี้น้องแบงก์ก็ on อยู่นะครับ เหมือนจะ on คนเดียวเลยหรือเปล่าที่อยู่บ้านเนี่ย คนอื่นน่าจะนอนกันหมดแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้บ้านขาดอะไรบ้างนะครับ คือแบบของน่าจะเยอะพอสมควรแล้วเพราะว่าผมค่อนข้างจะเข้ามาช้านะครับ โอเค เดี๋ยวว่าจะออกไปฟาร์มสักหน่อยนะครับ เผื่อว่าจะเก็บเวลตัวเองด้วย ครับ อันนี้น้องๆก็เลือกที่จะลงโซนเกาหลีนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงมาเลือกโซนนี้นะครับ ผมรู้สึกแบบหน่วงๆแบบแปลกๆนะครับ โอเค มาลองดูกันสักตั้งนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะไปฟาร์มพวกอะไรละ ครับ ตอนนี้เซิร์ฟก็แลดูเงียบๆนะครับ ไม่รู้ว่าเขาไปสร้างบ้านกันอยู่แถวไหนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมว่าจะตีหมาสักหน่อยนะครับ ถ้าว่าเราตีหมาก็จะสามารถเปิดเซฟได้นะครับ เอาไว้ใส่พวกของที่มันสำคัญสำคัญนะครับ โอเค อันนี้เราก็เก็บพวกหนังพวกน้ำมันมาได้นะครับ เผื่อว่าเอาไว้ทำเป็นถังน้ำมันนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวไปฟาร์มพวกถังกันต่อนะฮะ จะได้มีเลเวลเยอะๆนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มีเรือมานะครับ อันนี้น้องเฟิร์สก็วิ่งนำหน้ามาก่อนแล้วนะครับ น้องเฟิร์สบอกว่าเหมือนมีแต่โปรนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครเปิดแอร์ไปหรือยังนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งไปดูนะฮะ ไม่แน่ใจว่า โปรมันยังอยู่หรือเปล่านะฮะ คือเกมนี้บอกเลยว่าโปรนี่โคตรเยอะเลยนะครับ เกมดีมีคุณภาพนะฮะ แต่จะว่าไปบางทีถ้าเราไม่เจออย่างเงี้ยเราก็ทำให้เราเล่นได้สนุกอยู่เหมือนกันนะฮะ มันก็เพลิดเพลินไปอีกแบบนะครับ ยิ่งมี clan ยิ่งสนุกนะครับ ถ้าหากว่า clan on พร้อมกันนะครับ คือถ้าเพื่อนๆอยากเล่นกับผมก็สามารถขอ clan มาได้นะครับ แต่อยากให้คนที่มี Discord แล้วนะครับ โอ้เหมือนแอร์จะไปแล้วนะฮะ แล้วก็อยากได้คนที่ขยันฟาร์มนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็เลยคิดว่าอยากได้คนที่แบบว่าอยากเล่นจริง ๆ อะไรเงี้ยครับ ก็คือมาช่วยกันฟาร์มอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าผมมีเวลาผมก็จะช่วยฟาร์มนะครับ โอเค ไม่มีแล้วนะฮะ คงต้องกลับอะครับ น้องเฟิร์สว่ายไปที่เกาะเลยนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาล่อนที่บนยอดเขาเลยนะครับ โห แต่ตรงนี้ยังต่ำกว่าตรงนู้นนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวดูซิว่าเราจะล่อนถึงบ้านหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ขึ้นมาสูงอยู่เหมือนกันนะครับ โอ้โห มองมุมบนนี่สวยมากเลยนะฮะ อันนี้ก็เหมือนว่าเป็นโซนหิมะนะครับ จริงๆโซนหิมะก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับ มีจุดให้ฟาร์มค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ พวกแร่พวกอะไรก็ค่อนข้างจะหาง่ายนะครับ อันนี้ผมก็บินมาโคตรไกลเลยครับ ก็คือตอนนี้ใกล้ถึงบ้านแคมป์แล้ว ไปดูซิว่าแคมป์เราจะพอดีเป๊ะเลยหรือเปล่าครับ อันนี้ผมก็ทำแคมป์ขึ้นมาสูงนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ล่อนไปที่อื่นนะครับ จะได้ไม่ต้องใช้น้ำมันนะฮะ โอ้ น่าจะพอดีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ อีกนิดนึงนะเนี่ย เป๊ะเวอร์เลย <laughs> โอ้โห คือว่าผมบินมาม้วนเดียวเลยเนี่ย บินมาจากยอดตรงนู้นอ่ะ ยอดที่หิมะ โอเค ถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ ไม่ได้อะไรมาเลย โอเคครับ ตอนนี้บ้านน้องก็โดน raid นะครับ ก็คือว่าผมไม่มีบิวในบ้านหลังนี้นะครับ ผมก็เลยไม่สามารถทำอะไรได้เลย แล้วแบบมันแจ้งเตือนมาช้ามากเลย เพราะว่ากว่าผมจะรู้ตัวก็คือแบบเขาเข้าไปด้านในแล้วนะครับ แล้วผมก็เข้าไปเกิดด้านในอะ แต่ว่าโดนเหมือนโดนเขายิง แล้วก็โดนเขารื้อเตียงหมดเลยนะครับ คือแบบเราน่าจะเสียบิวเร็วมากเลยนะฮะ เดี๋ยวดูซิว่ามันอุดหรือยังนะครับ โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยเลยครับ เพราะว่าตอนที่ผมเกิดมาเนี่ย คือด้านในนี่คือแบบมันกำลังรื้อภายในอยู่เลยอะ เรียบร้อย เอาหินมาปิดเรียบร้อยแล้ว เสียบ้านง่ายมากเลยนะครับ แล้วตอนนี้ก็ไม่มีใครออนเลยนะครับ โอ้ น้ำมัน400เลยอะ เข้าขับรถไม่ได้นะฮะ เอาน้ำมันออกแล้วกัน คือไม่มีน้องไม่มีใครออนเลยนะครับ แล้วบ้านก็ยังเป็นพวกหินอยู่นะฮะ แต่ข้างในก็ยังเป็นเหล็กเป็น เหล็กไฮอยู่นะครับ แต่ก็โดนผมไม่แน่ใจว่าโดนแบบไหนนะฮะ โอเค ได้น้ำมันมาครับ เดี๋ยวขอตั้งหลักก่อน คือตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าเสียการควบคุมไปแล้วนะฮะ
นิ้ว
คือตอนนี้ทำได้แค่มองนะฮะ เพราะว่าทำอะไรไม่ได้เลย มันไม่น่าจะออกมาเล่นนะครับ เพราะว่ามันอุดขนาดนี้แล้วอ่ะ น่าจะออกมาเล่นยากเลยนะฮะ โอเคครับ เมื่อกี้เหมือนว่ามันออกมาจากด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปดูสักหน่อยนะครับ เผื่อว่ามันออกมาสร้างบ้านต่อนะฮะ โอ้ น่าจะเห็นรอยเท้านะฮะ ในตัวผมมีระเบิดถังอยู่นะ เดี๋ยวเราออกมาเนี่ยผมจะลองแปะระเบิดถังดูนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับ ก็คือว่าไอ้ระเบิดถังเนี่ยผมก็เอาไว้ในช่องเซฟนะครับ แต่ถ้าเราสามารถเอาไว้ในช่องเซฟเนี่ย เราก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับ ถึงโดนยิงก็ไม่ตกนะฮะ ให้มันลื้อมาแล้วมาลื้อแล้ว <laughs> จะโดนไหมเนี่ย โอ้ยขึ้นมาทำบล็อกเลย โอ้ยไม่โดน อ๋อโดนอยู่นะครับ แต่ไม่ตายนะฮะ โอ้ยเขาไม่ได้นะฮะ ป้อมปืนด้วย โอเค ดีว่าไม่มีลูกกระสุนปืนนะฮะ <laughs> ดูที่มันจะทำยังไง ผมไม่มีปืนด้วยครับคือตัวเปล่าเลย มันจะซ้ำก็ซ้ำก็ไม่ได้นะฮะ เพราะว่าอันตรายนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันมาปิดบล็อกเราเราออกไม่ได้เลยนะฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา ออกมาไหม ไม่เปิดนะฮะ มาแล้ว โอ้ย โอ้โห อย่างไวอ่ะ เรียบร้อย คือแบบเล่นยากมากเลย เพราะว่า <laughs> ไปไม่เป็นเลยเหมือนกันนะครับ โอเค น่าจะทำอะไรไม่ได้ครับ คงต้องปล่อยไว้อย่างเงี้ยนะครับ แล้วผมก็ทำอะไรไม่ได้ด้วย เราไม่ได้มีบิวตั้งแต่แรก เราก็ไม่รู้ว่ามันโดนเจาะนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วกว่าจะเข้าถึงด้านในเนี่ย มันต้องพังอยู่หลายประตูเลยนะฮะ โอเค โอเคครับ ตอนนี้ผมก็บินไปหาน้องก้องนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะหาเซิร์ฟลงใหม่นะครับ แต่ว่าน้องก้องบอกว่าเขามีพวกอาวุธพวกอะไรอยู่นะครับ เพราะว่าคือน้องก้องเนี่ยฟาร์มทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ ก็คือเข้ามาทีไรก็เจอตลอดนะครับ แล้วเขาฟาร์มตรงไหนเนี่ยเขาก็ทำแคมป์อยู่ตรงนั้นนะครับ เหมือนแบบทั้ง map เนี่ยแบบทุกมุมอ่ะน่าจะมีแคมป์ของเขาอยู่นะฮะ เขาก็เลยว่ามีบ้านอยู่ที่แถวๆโซนหิมะนะครับ ก็คือผมก็ไปดูมาแล้วนะครับ ก็คือว่าเป็นบ้านก็คืออัพเหล็กทั้งหลังแล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวค่อยไปต่อเติมเอานะฮะ ครับ แล้วตอนนี้น้องก้องก็กำลังวิ่งฟาร์มอยู่นะครับ แล้วเหมือนว่าจะเจอคนไทยเหมือนว่าเขาน่าจะติดแบบว่าบ้านที่มันมีดัก บ้านดักอะครับ เหมือนว่าถ้าใครตกลงไปก็คือจะติด แล้วก็ออกไม่ได้แล้วก็ <laughs> ต้องปล่อยตัวอะไรเงี้ยครับ เหมือนว่าผมดูน้องเขาคุยกันอะประมาณว่าเขาจะให้น้องก้องมาช่วยนะครับ ก็คือน้องก้องก็ไม่ช่วยนะครับ ก็คือปล่อยให้เขาปลดตัวไปนะครับ ก็คือตอนนี้น้องก้องอ่ะได้พวกอาวุธมานะครับ น้องก้องบอกว่าได้พวก M4 แล้วก็ลูกบ้อง แล้วก็อะไหล่ได้ไดโนไมต์อะไรพวกนี้ครับ ตอนนี้แล้วขโมยจักรยานเขามาด้วยนะเนี่ยกำลังปั่นจักรยานมาเลย ผมก็อยากเห็นบ้านดักอยู่นะครับ อยู่ไปดูซิว่าบ้านดักเขาทำยังไงนะฮะ ดีน้องปั่นจักรยานยิกหนีเลยนะครับ <laughs> ดู โอเค เดี๋ยว น้องจะให้ไปเอาของแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมขอไปดู บ้านไอ้นี่ก่อนนะฮะ เพราะว่าเขาเรียกว่าประมาณว่าบ้านดักควายอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่ามันมีคนลงไปติดกับดักนะฮะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะ แต่คงจะไม่ยอมติดนะฮะ เผื่อว่าเราเจอแล้วเราจะได้ไม่หลงกลนะฮะ เพื่อนๆ ถ้าทำยังไงก็เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าต้องทำยังไง เนี่ยแต่เนี่ยเหมือนว่าน่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า น่าจะต้องขึ้นไปด้านบนนะ แล้วน่าจะลงไม่ได้หรือเปล่า เหมือนน้องก้องบอกว่าเขาตีผนังออกแล้วก็จะได้ของด้านในนะฮะ โอ้เหมือนจะมีอยู่หลายศพเลยอะไม่รู้ว่าน่าจะติดกับดักกันหรือเปล่านะฮะ ใครช่างเป็นเจ้าของบ้าน <laughs> แต่เหมือนว่าคนที่ติดอะเมื่อกี้เนี้ยเขาน่าจะเป็นคนไทยนะครับ เหมือนเขาบ่นอยู่เหมือนกัน น่าจะหัวแดงน่าจะหัวร้อนอยู่ โอเค ไปดีกว่าครับ นี่นะครับ คนที่ติดเมื่อกี้นี้ ประมาณว่าเขาบอกให้น้องอะเอาอะไรตีผมที ได้เก็บของผมเปล่า <laughs> ก็คือว่าเหมือนประมาณว่าเขาปลดตัวไปแล้วเขาก็เลยถามน้องว่าได้เก็บของเขาหรือเปล่านะฮะ น้องก็บอกว่าไม่ได้เก็บนะครับ <laughs> เหมือนเขาน่าจะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ เพราะว่าของในตัวเขานี่ค่อนข้างจะดีเลย แล้วก็ขี่จักรยานนะครับ ขี่จักรยานในการออกฟาร์ม ก็ดีไปอีกแบบนะครับ ก็คือจักรยานนี่ก็ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ ใช้แค่แรงนะฮะ โอเค น้องก็ขโมยจักรยานไปด้วยนะฮะ ไปเดี๋ยวเรากลับไปที่ บ้านแล้วดีกว่านะฮะ นี่นะครับเขาบอกว่าได้เก็บของหรือเปล่า เก็บผมบึ้มบ้านนายทิ้งนะ <laughs> ก็คือน้องก็บอกว่าไอ้เจ้าของบ้านเป็นคนเก็บไปนะ <laughs> โอเค เหมือนมีใครมา งัดบ้านหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องก้องแล้วครับ อันนี้ก็เป็นบ้านของน้องก้องนะครับ บอกเลยว่าของแน่นๆเลยนะครับ แต่ก็ยังเป็นบ้านเล็กอยู่นะครับ เหมือนว่าเขาสร้างแค่ประมาณแค่ไม่กี่บล็อกนะฮะ แต่ว่าอัพเหล็กทั้งหลังแล้ว นี่บอกเลยว่าน้องนี่มีอยู่หลายหลังอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือเขาฟาร์มไว้หลายจุด เขาก็สร้างแคมป์ไว้หลายจุดเลย โอเคครับ อย่างน้อยก็มีที่ซุกหัวนอนนะฮะวันนี้ โอเคครับ ตอนนี้ก็ผมก็อยู่ที่กับคนที่กำลังตามหาของอยู่นะครับ แต่ของน้องก้องก็เก็บไปแล้วนะฮะ แล้วน้องก้องบอกว่าไอ้คนเนี้ยมันอยู่ที่เดียวกันกับคนที่มา raid บ้านนะครับ เพราะว่าน้องก้องอ่ะเคยโดน raid ไปทีนึงนะเหมือนว่าบ้านแคมป์เขาอ่ะเคยโดน raid ไปนะครับ แล้วมันก็ชื่อขึ้นชื่อของคนที่มา raid ที่บ้านเนี้ย แล้วก็ขึ้นชื่อของคนนี้ด้วย โอเคเดี๋ยวผมจะลองล่อมานะครับ ผมก็ไม่แน่ใจไม่ชัวร์นะครับว่าเขาเนี่ยมา raid บ้านหลังนี้หรือเปล่านะฮะไอ้คนเนี้ย ก็คือเดี๋ยวตอนนี้เขากำลังจะวิ่งมานะครับ ผมหลอกล่อว่าของอยู่ที่ผมนะครับ แล้วเดี๋ยวดูซิว่าเขาโดนป้อมปืนยิงหรือเปล่านะฮะ ก็คือไอ้คนที่มา raid บ้านวันที่มา raid บ้านอ่ะ คนนี้เขาน่าจะไม่ได้มานะครับ นี่ผมก็เลยแกล้งบอกเขาว่า C4 เอาป่ะ M4 เอาป่ะจักรยานเอาป่ะ <laughs> เขารีบวิ่งมาเลยนะครับ โอ้โห อยากได้ของคืนจัดเลย <laughs> แต่ของที่ผมไม่มีนะ เดี๋ยวหลอกล่อมานะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาอะได้มา raid บ้านหรือเปล่านะครับวันนั้น โอเคครับ ตอนนี้เขาก็วิ่งมาแล้ว ผมจะลองดูนะครับว่าเขาจะโดนลูกป้อมปืนยิงหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าคือน่ะ เอ้าทำไมเขาโดนป้อมปืนยิงด้วย ก็คือป้อมปืนเนี้ยเหมือนว่ามันเป็นบิวของตี้เขาแล้วอะ หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้มอบบิวให้กันนะครับ โอเค ผมก็ยังไม่แน่ใจนะฮะ แต่อันนี้ผมบอกเขาว่าอันนี้คือบ้านของผมนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็รู้จุดแล้วนะครับ ว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหนนะครับ คือบ้านเขาก็ ค่อนข้างจะใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือแบบน่าจะรู้อยู่เหมือนกันฮะ อัพเหล็กทั้งหลังแล้ว ข้างในก็ไม่น่าจะพ้นไฮนะครับ แถมยังมีป้อมไฟฟ้าด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าป้อมไฟฟ้านี่มันทำยังไงนะฮะ นี่มีชื่อเขาออนด้วย แต่อีกคนนึงคนที่มา raid บ้านยังไม่เห็นชื่อนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ตี้เดียวกันหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าน้องก้องเขายืนยันมาแล้วนะครับ ว่าคนที่มา raid บ้านเนี่ยอยู่ตี้เดียวกันนะฮะ เนี่ยเขามีป้อมไฟฟ้าด้วย เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ คือถ้าคิดจะมา raid บ้านเขาคงต้องแบบฟาร์มจนหน้ามืดเลยนะฮะ ถ้าเขาเป็นคนที่ไป raid บ้านน้องมาจริงๆเนี่ย คือแบบโอ้น่าจะได้ของมาเยอะนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมเข้าไปเนี่ยดินปืนพวกเหล็กพวกอะไรนี่เพียบเลยนะฮะ โอเค ไปว่าครับ ทักทายก่อนทักทาย ไปดีกว่าครับผมว่า ไปหาฟาร์มดีกว่านะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็มีสมาชิกมาเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับ อันนี้ก็ชื่อน้องปอนนะครับ ก็คือเขาก็เป็นคนจริงๆแล้วน้องปอนนี่อยู่ใกล้ๆผมเลยนะครับ แต่ตอนนี้เขาก็จะชวนผมไป raid บ้านนะฮะ แต่กลับกลายเป็นหลุดนะ มานอนอยู่ตรงนี้ผมต้องนอนเฝ้าพักหนึ่งเลยนะครับ รู้จะนอนถึงตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ย ไม่มาสักทีเองนะฮะ กลายเป็นถือของมาแล้วมานอนหลับอยู่ตรงนี้นะฮะ น้องจะพาไป raid บ้านแต่ดันมาหลุดอยู่ตรงนี้นะฮะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมรอ โอเคครับ หลังจากที่รอน้องอยู่นานนะครับ ตอนนี้น้องก็ตื่นแล้ว ก็คือว่าตอนนี้มีแอร์ตกนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะไปชิง airdrop กันนะครับ ก็คือ airdrop ตกที่ท่าเรือเลยอ่ะ โอ้ ค่อนข้างไกลเลยนะครับ อันนี้ผมก็ให้น้องวิ่งนำมาก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ล่อนไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะมีคนหรือเปล่านะฮะ เราจะได้ airdrop นี้ไปหรือเปล่านะครับ โอ้ ตรงนี้มีบ้านใหญ่อยู่นะ เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่านะฮะ แต่ลองเช็คชื่อดูมีหลายตี้อยู่เหมือนกันนะครับ ไปดูกันว่ามีคนเปิดหรือยังนะครับ เหมือนจะมีคนเปิดแล้วนะครับ ว่ามันขึ้นสีเขียวแล้ว อ๋อ เหลืออีกนาทีกว่านะฮะ โอเค เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมหาที่ซ่อนก่อนแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเรายืนเป็นเป้าเนี่ย เขาอาจจะยิงเราได้นะฮะ อย่างน้อยก็ขอให้เขาถึงก่อนเรานะฮะ โอเค เดี๋ยวแอบข้างบนนี้แล้วกันนะครับ อย่างน้อยต้องมีคนเปิดแน่นอนนะ1คนนะฮะ ที่ไม่ใช่ตี้ผมนะครับ เพราะว่าพวกผมเพิ่งมาถึงนะฮะ เดี๋ยวลองเช็คชื่อดูนะครับ นี่ไง F3 on แล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าไปไหนมานะครับ โอเค เดี๋ยวรอ airdrop ก่อนนะครับ น่าจะเหลือประมาณสัก 40 วิละ มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ของหรือเปล่านะฮะ น้องก็วิ่งมาแล้วนะครับ จะบอกน้องไงที่บอกให้กลับไปเลยดีไหมเนี่ย เพราะว่าผมก็ยังไม่ confirm นะว่าจะได้ของหรือเปล่านะฮะ โอ้เหลือ10กว่าวินะครับ ไอ้ผีซอมบี้ไล่กัดผมอีก นี่ก็ยิงซะเลยนี่ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตี้ของพวก F3 นะครับ เพราะว่า F3 เนี่ย เห็นน้องกล้องบอกว่าเขาบินฮอดูนะครับ บ้านน่าจะเป็นบ้านอยู่แถวท่าเรือ แถวแถว airport นี้นะฮะ ผมคิดว่า F3 เนี่ยน่าจะมาเป็นคนเปิดนะฮะ โอเค ผมว่าเดี๋ยวผมรีบไปเก็บแล้วก็รีบกลับเลยดีกว่านะครับ เพราะว่า ผมก็ยิงไม่ค่อยเก่งนะครับ อาจจะยิงสู้ใครไม่ค่อยได้นะครับ ก็เน้นวิ่งหนีเอาแล้วกันนะครับ โอ้โห น้องกล้องเข้ามาแล้วอาจจะรอดไหมเนี่ย อย่างน้อยผมก็ยังรอดหนีได้นะครับ แล้วก็ยังบินได้ไกลเลย มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้อะไรดีๆหรือเปล่านะฮะ 3 2 1 ไม่ไปแล้ว รอของก่อนนะฮะ AK บ้อง ลูกบ้องด้วยนะครับ เอาเรื่องเลยนะฮะ โอเค อย่างน้อยก็มี Body AK แล้วนะครับ ไปครับ ได้เวลากลับ ไม่รู้ว่าน้องเพิ่งมาถึงอาจจะได้กลับอีกแล้วนะฮะ นี่ ถือว่าพอสมควรนะ เดี๋ยวผมเอาลูกบองไว้ในเซฟแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาบ้านแล้วครับ แล้วน้องก็โดนส่งตัวกลับมาบ้านนะครับ โดนไอ้ F3 ยิงนะครับ <laughs> ผมว่า F3 น่าจะเป็นคนมาเปิดแอร์นะครับ โอเค ถือว่าโชคดีแล้วไปรอแค่แป๊บเดียว โอเคครับ ตอนนี้น้องเคก็ ทักมาบอกผมนะครับ บอกว่าให้เข้ามาดูบ้านทีนะครับ ก็คือว่าเหมือนว่ามีคนมาป่วนบ้านนะครับ ผมลองเช็คแล้วน่าจะเป็นตี้ของ F3 นะครับ ไม่รู้ว่าตามมาได้ยังไง ไม่รู้ว่า รู้บ้านเราได้ยังไงนะครับ รู้ว่าเขาอาจจะมาเช็คก่อนนะครับ เหมือนว่าเช็คว่าบ้านอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยครับ โอ้ คือเมื่อเช้าเนี่ยผมไปชิง airdrop กับเขามาครับ เหมือนว่าไปขโมย airdrop กับเขามาเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะตามมาเอาคืนหรือเปล่านะฮะ โอเค ทำบล็อกกันไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ผมเปิดประตูให้เขาเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะดูซิว่าผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหน ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะฮะ โอเค ว่าผมจะขังเขาไว้ในนี้นะฮะ น่าจะอยู่โซนนู้นนะฮะ เดี๋ยวขังไว้แล้วก็เอาพวกระเบิดแปะเลยนะครับ นี่ไงอยู่นี่ไง เฮ้ย โอ้ย เรียบร้อย <laughs> ตายเลย ไป รู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนนะฮะ มา เดี๋ยวเขาต้องวิ่งมาแน่นอน เดี๋ยวแปะระเบิดรอไปเลย เดี๋ยวปิดประตูก่อนนะฮะ เนี่ยปืนอยู่ตรงนี้มาละ โอเค เปิดแล้วก็อีกลูกหนึ่ง โอเค <laughs> น่าจะโดนทั้งคู่นะครับ เรียบร้อย F3 <laughs> โอเคครับ part นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็คือเขาก็มาป่วนบ้านนะครับ ก็คือน่าจะไม่ raid นะครับ เพราะว่าเหมือนว่าเขาไป raid บ้านแคมป์ของน้องก้องอยู่นะครับ ก็คือน่าจะยังไม่มีระเบิดพร้อมที่จะมา raid บ้านหลังนี้นะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าช่วงเวลาที่ผมกับน้องๆ Offline ไปเนี่ย มันจะมา raid บ้านหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราก็มีอลิอยู่หลายแก๊งเลยนะครับ เตรียมที่จะเอาคืนแต่ก็ คงต้องฟาร์มกันหน้ามืดเลยครับ ถ้าจะเอาคืนนะฮะ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม